ใช้แค่เปลี่ยนเครื่องแค่เครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นฟังก์ชันเปรียบเทียบใบหน้าได้
การเดินข้ามเส้นนะครับ แล้วก็ Smart Motion Detect นะครับ การแยกคนแยกรถนะครับ แล้วก็ Face นะครับ คือการจับใบหน้านะครับ
ครับ
ครับ
ผมนะครับป๊อปนะครับจากบริษัท Usupply นะฮะ
แล้วผมชาร์ปนะครับ จากบริษัท Usupply นะครับ
อ๋อบริษัทเดียวกันโอเค นะ <laughs> ครับก็วันนี้ผมสองคนก็จะมาคุยเรื่องฟังก์ชันของตัว
<laughs>
XVR i3
ใช่ครับ
นะครับว่า มันมีฟังก์ชันอะไรเด่นๆบ้างนะครับต้องชับมีอะไรบ้างครับลองคลิกเข้าเมนูให้พี่ดูหน่อยครับ
อ่า
ที่เมนูนะฮะ
อ่า แล้วก็
ก็จริงๆตัวนี้คือจะเป็นฟังก์ชันที่รองรับ AI
ใช่ครับเราสามารถต่อ
นะครับก็จะมี
AI
AI มีอะไรบ้างนะฮะ
ก็มี IVS นะครับ การเดินข้ามเส้นนะครับ แล้วก็
ครับ
Smart Motion Detect นะครับ การแยกคนแยกรถนะครับ แล้วก็ Face นะครับ คือการจับใบหน้านะครับ แล้วก็การเปรียบเทียบใบหน้านะครับ
คือเราสามารถที่จะมาแยกมาเลือกใช้โหมดจากฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย
ใช่นะครับ
นะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าฟังก์ชันนะครับก็คือผมจะอธิบายก่อนว่า แต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง
อ่า
นะครับก็คืออย่างเช่น face เนี่ยมันสามารถที่จะตรวจจับใบหน้าได้ก็คือจับใบหน้าผู้คนที่เข้ามานะครับ
ใช่ตัวจับใบหน้า ใช่ครับ
กล้องสามารถที่จะใช้ ต่างยี่ห้อได้นะครับแต่ต้องเป็นอนาล็อกนะครับ IP ก็รองรับเหมือนกันแต่ว่าฟังก์ชัน
ใช่ครับ ใช่
AI เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกล้องที่เป็นอนาล็อกที่เป็นผ่านสาย coax นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ
ใช่ครับใช่
AHD TVI CVI CVS นะครับหรือระบบอนาล็อกเก่าๆ
ใช่ ครับ
TV Line ก็ใช้ได้
ใช่
แล้วก็นอกจากที่จับใบหน้าได้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเปรียบเทียบใบหน้าได้ด้วย นะครับก็คือว่าเครื่องนี้
ใช่ครับ
เราแค่เปลี่ยนเครื่องแค่เครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นฟังก์ชันเปรียบเทียบใบหน้าได้
ใช่เปรียบเทียบใบหน้านะครับ แล้วก็การข้ามเส้นการวิเคราะห์
ครับ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของฟังก์ชัน IoT ด้วยตรงนี้รับฟังก์ชัน IoT ของกล้องที่เป็นพวกเซ็นเซอร์
อ่า
alarm ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นกล้องมันเป็นรูปแบบของ HD CVI
ครับ
นะครับบางรุ่นเนี่ยมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ในตัวอย่างเช่น PIR นะครับหรือว่า Smoke นะครับแล้วก็จับความชื้นจะมีกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์อย่างนั้นนะของ CVI นะครับสามารถที่จะมาใช้กับเครื่องตัวนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
สามารถรองรับระบบIoT คือการแจ้งเตือน alarm ได้เลยนะครับ
อ่า ครับ
คือสามารถที่จะใช้กล้อง วงจรปิดแล้วยังใช้เป็น alarm ได้ด้วย
ใช่ ก็จุดเด่นก็คือการ ทำ AI ในตัวได้
ส่วนหนึ่งก็คือการที่เราสามารถที่จะ เลือกด้วยว่าเฉพาะให้จับเฉพาะคนนะครับหรือว่ารถยนต์นะฮะโอเค
อันนี้ก็คือการเปิดการใช้งาน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
ก็เป็นการจับไปได้แล้วใช่ไหม
ใช่นะครับ ก็จะมีบอกอายุนะครับ บอก ลักษณะท่าทางใบหน้านะครับ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับว่าให้มันบอกอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ
ใส่หน้ากากหรือว่าไม่ใส่นะครับ หรือว่ามีหนวดมีเคราหรือไม่นะครับ
ครับแล้วก็ในส่วนต่อไปคือการที่จะเปรียบเทียบใบหน้า
ใช่นะครับ เราสามารถเอาภาพจากที่ detect ได้ตรงนี้นะครับ ก็เอามาใส่ในฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็
อืม
สามารถทำการวิเคราะห์ใบหน้าได้
การเปรียบเทียบใบหน้านะครับอาจจะไปใช้กับ
เปรียบเทียบ
หน่วยงานหรือองค์กรที่ต้องการที่จะ เหมือนกับว่าเช็คพนักงานว่ามีเข้ามา
ใช่
ออฟฟิศเวลาไหนบ้าง
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าบุคคลแปลกหน้าก็สามารถที่จะตั้งได้ก็คือหมายถึงว่าคนที่ไม่อยู่ใน
ใช่
database เนี่ยก็จะ เครื่องก็จะระบุว่าเป็นคนแปลกหน้า ใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะสั่งให้มันแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้นะครับบน PC ก็ได้หรือว่าหน้าเครื่องก็ได้นะครับแต่ทุกวันนี้คือโลกโซเชียลก็คือสามารถที่จะเตือนผ่านมือถือได้นะฮะอันนี้ก็เป็น
ตัวนี้นะครับก็ regis นะครับ เอาใบหน้าใส่เข้าไปนะครับ
ครับได้ทีละ500ใบหน้า
ใช่ครับ
ครับ ก็สูงสุดได้10,000ใบหน้า
ตัวนี้ที่ 10,000ใบหน้าครับ
นะฮะครับ
ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นอนาล็อกนะครับ
อ่า
แล้วก็สามารถใส่ใบหน้าได้10,000ใบหน้าเลยนะครับแต่ถ้าเป็นIP
ใช่ใช่
หรือว่าเป็น AI นี่ก็คือประมาณ100,000ใบหน้า
ครับ อืม
นะครับ
อืมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเทียบลองเช็คดูว่าเปรียบเทียบใบหน้าหรือเปล่าเรามาคิดดู อันนี้คือการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอันนี้คือเปิดใช้งานตัว
ใช่ครับ
Face Recognize อ๋อนี่ไง
นี่ครับ
นะครับเปรียบเทียบไปได้แล้ว 94%
ก็การ เอาใบหน้าเข้าไปเพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับ double click ที่ภาพนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวนี้นะครับ add เข้า ฐานข้อมูลนะครับ
ครับ
นี้นะครับ ใส่ชื่อ นะครับ
CH
เลือกนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าของชาร์ปใช่ไหมฮะ
นะครับ
ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ก็คือภาพที่มันเปรียบเทียบขึ้นมานะครับ
ดีเลยหน่อย
หรือว่าถ้าต้องการ search นะครับ ข้อมูลนะครับ ก็คลิกขวานะครับ main menu นะครับ เข้ามาที่ AI นะครับ เลือก AI Search นะครับ
ครับ
เลือกกล้องนะครับ แล้วก็
Face นะฮะ Face Detection
อันตัวนี้ก็เป็น Face Detect นะครับ เลือกใบหน้าที่ใครนะครับ ที่เดินผ่านหน้ากล้องนะครับ ก็เลือก
มันก็จะจับหมดเลย
ใช่ครับ ก็เลือกกล้องนะครับ แล้วก็เลือก วันเวลานะครับ
ช่วงเวลา
ช่วงเวลานะครับ ในการ search ตั้งแต่เริ่มต้นยันสิ้นสุดนะครับ อันนี้ผมเลือก all ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลือก search นะครับ นี่ก็คือมันจะบอกนะครับ วันที่นะครับ เวลาต่างๆนะครับ ของแต่ละวันนะครับ
อ๋อ
Recognize นะครับ
อันนี้คือเราต้องการที่จะค้นหาใบหน้าใช่ไหมคือเรามีรูปใบหน้าของคนคนหนึ่งอยู่แต่เราไม่รู้ว่าเขาผ่านกล้องหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่
เราจะทำการเอารูปภาพของคนคนนั้นเนี่ยเข้ามาผ่านแฟลชไดรฟ์ USB
ใช่ครับ
เสียบเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาค้นหาใช่ไหมฮะ
โดยการที่กดตรงนี้ได้เลยนะครับ
อันนี้คือค้นหาที่อยู่ภายในนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีแฟลชไดรฟ์มา เราต้องมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Local Upload หรือตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บโอ
อันนี้ค้รับ นี่คือการที่เอาใบหน้านะครับมาค้นหานะครับ
ค้นหา
ตัวนี้ก็คือใบหน้าที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับเราเลือกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ เราจะเอาไฟล์มาจาก USB นะครับ ก็ได้นะครับ ความเหมือนนะครับ ตัวนี้
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเทียบ
ใช่นะครับก็
80 ส่วนใหญ่ที่ 80%
ส่วนใหญ่ก็เลือก 80% ขึ้นไปนะครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดภาพมันไม่ชัดมากเนี่ยเราอาจจะตั้งเลยสัก 75 ก็ได้เพื่อมันให้แบบใกล้เคียงใช่ไหมเพราะว่ามุมมองของการจับภาพเนี่ยอาจจะไม่ตรง
ใช่ครับ ใช่
100%
ใช่ครับ
ครับไปครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดSMD นะครับ ก็คือ
Smart Motion Detect
ใช่นะครับ
นะครับก็คือเลือกได้เฉพาะจับเฉพาะคนหรือว่ารถเท่านั้น
คนแล้วก็รถนะครับ
โอเค
โอเค
ในส่วนของฟังก์ชันของ Smart Motion Detect นะครับหรือว่า SMD นะฮะ ข้อดีของมันคือเนี่ยครับเราสามารถที่จะเลือกให้มัน detect จับหมายถึงว่าจับเฉพาะคนนะครับหรือว่ารถเท่านั้นได้นะครับคือปกติเนี่ยคือฟังก์ชัน motion เนี่ยมันจะจับเฉพาะมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นใบไม้กิ่งไม้สัตว์สิ่งของทุกอย่างครับมันจับหมดเลยนะครับ แต่อันนี้มันสามารถที่จะวิเคราะห์ลึกไปนั้นก็คือสามารถที่จะเลือก นะครับเราแค่เลือกนะครับว่าจะ เอาเฉพาะคนนะครับกับรถมันก็จะ detect แค่2อย่างนั่นเองข้อดีคือ สะดวกในการค้นหาแล้วก็ทำให้ ประหยัดในการพื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะครับได้มากขึ้น นะครับ โอเค ในส่วนของการตั้งค่านะครับเมื่อหลังจากที่เราตีเส้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกให้ detect เฉพาะคนกับรถได้นะครับตรงนี้นะสามารถที่จะเลือกได้นะครับเหมือนกับ Smart Motion Detect เลยนะครับแล้วก็ กดโอเคมานะครับ มันก็จะ จับเฉพาะคนนะหรือว่ารถเท่านั้นนะครับเป็นสัตว์สิ่งของมันจะไม่จับ นะครับ
ในส่วนนี้นะครับก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ในการตั้งค่านะครับ เครื่องบันทึก i3 นะครับฟังก์ชันการใช้งานของ AI นะครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามนะครับทางด้านหน้าร้านนะครับ โทรมาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูได้นะครับ
Usupply ได้เลย
ใช่ครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ